สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมากันในกิจกรรมล่าสุดนะครับผมที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อเช้านี้นะครับ ตอน เก้าโมงตรงนะครับ ก็คือ ซึ่งเริ่มแรกเลยเนี่ย มันจะให้เราไปทำ quest กับ เอ็น พี ซี ในเมืองก่อนนะครับ ก็คือไปคุยคุยนะครับ แล้วมันจะส่งเราให้มาตรงเสา อ่า บริเวณนี้นะครับผมของ map ก็คือตรงที่มันเป็นลานแล้วมี golem เดินอยู่ตรงกลางเนี่ย ตรงนี้นะครับผม นั่นแหละ มันจะมีเสาตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในเมื่อเราอ่ามาถึงตรงนี้แล้วเราคุยกับ เอ็น พี ซี เสร็จแล้วเนี่ยจบ quest แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้เสานี้ได้นะครับผมเพื่อเริ่มกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนเลยนะครับผม วิธีการเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยก็คืออ่าเมื่อเรากดเสาเริ่มเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มหาผู้เล่นอื่นๆในระบบ co-op นะครับผมคือแบบอ่าหาคนที่กดเหมือนกันอีกสามคนนะครับ ก็คือเป็นห้องสี่คนนะครับ วิธีการเล่นก็คือมันจะมีมอนออกมารอบๆเสานี้นะครับผม เมื่อเราฆ่ามอนได้นะครับผมมันก็จะมีลูกแก้วนะครับผมคิ้วลักษณะแบบนี้นะครับ ตกลงตรงที่ตรงที่เราฆ่ามอนนะครับผมให้เราไปเก็บลูกแก้วนี้เนี่ย เอามาใส่เสาก็คือให้วิ่งเข้าไปชนแล้วก็วิ่งกลับมาตรงเสานะครับผมเดี๋ยวมันก็จะดูดเข้ามาเองนะครับผม การอ่าเก็บลูกแก้วนะครับผมถ้าเป็นสีเดียวกันเนี่ยเราสามารถเก็บได้สูงสุดสามกล่องนะครับสามกล่อง ก็คือถ้าเราเก็บธาตุสีใดสีหนึ่งเนี่ยสามารถเก็บได้เพิ่มสามกล่อง อย่างเช่นถ้าเราเก็บสีแดงลูกแรกอย่างเงี้ย เราวิ่งไปเก็บลูกสีแดงอีกสองลูกเพิ่มมาพ่วงเป็นสามลูกแล้วก็กลับมาส่งทีเดียวได้แต่ว่าในระหว่างนั้นถ้าเราโดน monster โจมตีเนี่ยกล่องลูกแก้วธาตุที่เราเก็บมาก็จะแตกหายไปเลยนะครับมันก็จะหายไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นต่างธาตุเนี่ยธาตุก่อนหน้านั้นที่เราเก็บมาก็จะหายไปเลยนะครับก็จะหายไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเก็บลูกแก้วสีเดียวกันที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับเพื่อวิ่งกลับมาส่งที่เสานะครับผมแล้วมันก็จะมีเกจด้านบนอยู่นะครับว่าถ้าเราทำเกจเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะผ่านด่านนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูสักหนึ่งรอบแล้วก็อธิบายไปด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคตอนนี้ผมกดจอยห้องมานะครับผมพอมาถึงปั๊บเนี่ยผมเป็นคนที่สี่พอดีนะครับมันก็มันก็เริ่มด่านเลยนะเนี่ยเราก็ทำประมาณนี้นะครับผมตี monster แบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีลูกแก้วแบบนี้นะครับผมเราเข้าไปชนนะครับแล้วก็กลับเอามาส่งแบบนี้นะครับ
Swift and merciful. Spirit blade. Attack!
เนี่ยผมได้สีแดงมานะครับผมก็เอากลับมาส่งแบบนี้นะ นี่นะครับ
Spirit Blade! Attack!
ทีนี้เห็นไหม ผมเก็บสีม่วงมาหนึ่งนะครับ แล้วผมก็วิ่งเก็บมาตรงนี้สีม่วงอีกหนึ่ง นี่ผมก็ได้พ่วงมาสองนะครับ ระวัง monster ตีแล้วก็มันจะหายนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เอามาใส่แบบนี้ก่อนนะครับ อ๋อ
By royal decree.
From whence you came!
โอ้ไม่มีใครเอาไฟมาเลยนะครับผม ตัวนี้
A touch of frost.
อ้าวไฟอยู่นั่นไง
Oz, reveal thyself.
โอเคครับ
Submit for judgment. Forth my blade.
นี่นะครับผม เจอลูกแก้วก็เก็บแล้วก็เอามาใส่เสานะครับ
From whence you came!
Let night fall.
Submit for judgment. Submit for judgment.
Oz, reveal thyself.
One with my blade.
โอเคนะครับ เห็นเกจตรงกลางไหมครับ มันบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งของธาตุไฟ ให้เราวิ่งเก็บธาตุไฟแบบนี้นะครับผม สามเม็ดนี่นะ ผมเก็บมาสามเม็ดแล้วนะครับผม ผมก็ส่งตรงเสา
From whence you came!
นี่นะครับผม ผมก็จะไปเก็บธาตุไฟอีกนะครับ แล้วเกจก็จะเต็มแบบนี้นะครับ ก็จะจบแล้วนะครับ ก็คือให้เราอ่าเอาลูกแก้วมาส่งนะครับ ผมกลางเสาก็ตีมอนไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยมันก็จะบอกนะครับผมว่าใครส่งลูกแก้วสูงสุด ใครตีมอน ฆ่ามอนสูงสุดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ๋อเมื่อสักครู่นะครับผมลืมบอกรายละเอียดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือของรางวัลการผ่านนะครับถ้าเรามากดตรงเสา ตอนที่เราผ่านด่านแล้วเนี่ย เราก็จะได้ Adventure อี เอ็กซ์ พี นะครับผมสองร้อยแล้วก็ของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมซึ่งใช้ สี่สิบ เรซินซึ่งผมมองว่าของรางวัลตรงนี้ไม่ดีนะครับไม่ดี ซึ่งผมก็จะไม่กดนะครับผมก็เลยไม่ได้กดรับของรางวัลมาแล้วผมก็กดออกอ่าออกห้องมาเลยนะครับผมที่เราต้องทำเลยก็คือที่สำคัญของกิจกรรมนี้นะครับก็คือให้เราแตะ เข้ามาด้านบนนะครับผมกิจกรรมแล้วก็เข้ามาตรงที่คู่มือแปลธาตุตรงนี้นะครับเนี่ย ก็คือให้เราไปกดลงเรื่อยๆนะครับเก็บ จำนวนครั้งในการลงนะครับแล้วเราก็จะได้ Primo Gem ตามนี้นะครับเนี่ยผมลงไปสี่ครั้งเห็นไหมถ้าครบห้าครั้งเนี่ยผมก็จะได้สี่สิบลูกนะครับตามนี้นะ แล้วก็คะแนนแต่ละรอบที่เราทำเนี่ยรอบที่แล้วผมได้ประมาณ หกพัน กว่าคะแนนนะครับก็จะมาเพิ่มตรงนี้ถ้าเราสามารถเก็บเต็ม ได้อ่า สี่หมื่น ตรงเนี้ยก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ สี่หมื่น แปดหมื่น นะครับผม แสนหก เนาะ แล้วก็อ่า ปราบศัตรูได้นะครับผม สามสิบ ตัวเนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูได้เลยนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะ กิจกรรม นี้เนี่ยก็มีรายละเอียดประมาณ นี้เลยนะครับผมเล่น
Exorcism uses thaumaturgy and martial arts to conquer evil.
ไม่ ยากนะครับ ไม่ยากไม่ง่ายเน้นความสามัคคีกันนิดหน่อยนะ
There are other means to the same end, but they are not.
ครับก็คือ อ่าแบ่งหน้าที่กันหน่อยก็ได้นะครับคุยกับเพื่อนว่าใครเป็นคนเคลียร์มอนใครเป็นคนวิ่งเก็บอะไรอย่างนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายการลง dungeon กิจกรรมใหม่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะจบดันแล้วสามารถกดออกอ่ากลับโลกเดิมของเราได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เรซินในการรับของนะครับสามารถผ่านอ่า achievement กิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับกิจกรรมแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับผม